สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชาธาดาธีรสกุลนะคะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มแมวป่าหัวแบนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่า Veggie Solar Cell นะคะ หรือก็คือแผงโซลาร์เซลล์จากผักนั่นเองค่ะ พวกเรานะคะจึงคิดค้นวิธีแก้ปัญหานะคะ โดยการนำผักเนี่ยไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เป็นวิธีที่แตกต่างออกไปค่ะ นั่นก็คือการนำไปผสมกับสารดูดซับรังสี UV นะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบหลักของการทำแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ โดยเราเนี่ยจะไม่นำผักที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ มาใส่มั่วๆซั่วๆค่ะ เราจะนำพืชท้องถิ่นนะคะ 80 ชนิดเนี่ยมาคัดแยกออกจากกันก่อนว่าพืชชนิดไหนที่ใช้ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำไปกลั่นน้ำผลไม้ออก กลั่นกรองอีกรอบนึง แล้วก็นำไปผสมกับเรซินค่ะ จากนั้นก็นำไปขึ้นรูปทำเป็น Veggie Solar Cell ของเราได้เลยค่ะ โดยที่ Veggie Solar Cell ของเรานะคะ จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างออกไปจากโซลาร์เซลล์แบบเดิมค่ะ นั่นก็คือจะมีคุณสมบัติเหนียวแน่นทนนานนะคะ มีเฉดสีที่ต่างออกไป แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะแตกหักง่ายอีกด้วยค่ะ โดยนวัตกรรมตัวนี้นะคะสืบเนื่องมาจากปัญหา Food Waste นะคะ หรือก็คือปัญหาเศษขยะจากอาหารนะคะ ซึ่งก็เป็นปัญหาอย่างมากในปัจจุบันค่ะ ทุกคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกผักเนี่ยมาทำนวัตกรรมอันนี้ เหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าวิธีการกินของมนุษย์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีตั้งแต่การกินตามกระแส กินเพราะว่ารสชาติที่ไม่อร่อยนะคะมีรสชาติขม รวมไปถึงการกินตามใจตัวเองเลือกกินแต่เนื้อสัตว์อีกด้วยค่ะ และด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะทำให้ผักที่เดิมเนี่ยย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติเนี่ยก็ไม่สามารถย่อยสลายได้ทันนะคะ จนเกิดเป็นขยะเน่าเสีย แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นโชยไปทั่ว แล้วก็ยังเป็นบ่อเกิดของแมลงวัน ซึ่งเป็นพาหะนำเชื้อโรคอีกด้วยค่ะ โดยที่ Veggie Solar Cell ของเรานะคะ หลังจากผ่านการทดลองต่างๆ แล้วเนี่ย เราจะนำไปขายให้กับกลุ่มคนวัยทำงานนะคะ ที่มีอายุ 25-45 ปี หรือกลุ่มคนที่ต้องการเปลี่ยนจากการใช้พลังงานแบบเดิมเป็นพลังงานสะอาด คนที่ต้องการลดมลพิษทางอากาศนะคะ มลพิษทางแผงโซลาร์เซลล์ รวมไปถึงคนที่อยากเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ หลังจากที่ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับ Veggie Solar Cell นะคะ พวกเราพบว่า Veggie Solar Cell หรือแผงโซลาร์เซลล์ที่มีผักเป็นส่วนประกอบเนี่ย สามารถผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ได้มากถึง 48% ของเวลาทั้งหมดนะคะ เมื่อเทียบกับ 10-25% ของแผงโซลาร์เซลล์แบบเดิมค่ะ และนอกจากแผงโซลาร์เซลล์จากผักเนี่ยจะช่วยลดปัญหาเรื่อง Food Waste แล้ว ก็ยังช่วยลดมลพิษทางอากาศนะคะ แล้วก็มลพิษจากแผงโซลาร์เซลล์แบบเดิมอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ Veggie Solar Cell หรือแผงโซลาร์เซลล์จากผักของกลุ่มแมวป่าหัวแบนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวณัชชาธาดาธีรสกุลขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ